สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์รัวๆเลยก็ วันนี้ผมจะมา นั่งไลฟ์สดจะทำคลิปลง YouTube ก็คือเราแบบ เปิด แล้วก็แต่เด็กเริ่มจากถนนตกและผ่านบางรักผ่าน ผ่าน แล้วก็ บางรัก บี ที เอส สารแดงผ่าน มีแต่ เอ็ม อาร์ ที สามยอดแล้วก็แล้วก็ ไปนำหลวง จากนั้นศีรษะก็ จาก จาก จากอู่สายสีสามจากสนารีสองท่านและ ศึกษารีสองสี่สาม แล้วก็เกิดศึกษารีสองแล้วก็ ไปเอกชัยผ่านบางบอน ผ่าน แล้วก็ ผ่านคลองสานแล้วก็ แล้วก็เขื่อน ผ่านตรง แล้วก็ แล้วก็ ผ่านน้ำหลวงแล้วก็ไป ทางเทเวศร์ แล้วก็ ไปทางเทเวศร์ คดีปฏิ